สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บวชแล้วได้ฉายา สุทธิสัทโธ ผู้มีจิตบริสุทธิ์ โตโน่ ภาคินบวชแล้ว ตอบแทนคุณ ทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาว ก่อนหน้านี้ได้ทำพิธีรำบวงสรวง ถวายพญาศรีสัตนคราช เพื่อความเป็นสิริมงคล บริเวณลานพญาศรีสัตนคราช ก่อนจะเข้าพิธีปลงผมนาค ที่วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีคณะนางรำกว่า 200 ชีวิต ที่ได้เข้าร่วมขบวนการรำถวายในครั้งนี้ โดยจะมีคุณแม่น้อยสุดลมโชย และนิชาณัฐนิชาแฟนสาว รวมทั้งครอบครัวและเพื่อนสนิทเดินทางมาร่วมพิธีด้วย ซึ่งในเวลา 15:09 น.วันที่ 8 มกราคม 2566 ก่อนที่จะเข้าพิธีขลิบผมและปลงผมนาค เข้าสู่พิธีไหว้สีสู่ขวัญนาค ตามประเพณี ได้ฉายา สุทธิสัทโธ แปลว่า ผู้มีจิตบริสุทธิ์ ล่าสุดในเช้าวันที่ 9 มกราคม 2566 เมื่อเวลา 9:09 น.ได้ทำการอุปสมบทแล้ว เดินหน้าปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา ตามความตั้งใจ ตอบแทนคุณทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาว โดยการบวชในครั้งนี้มีทางครอบครัวของโตโน่รวมถึงแฟนสาว นิชาณัฐนิชา ดังวัฒนาวนิชก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีสำคัญในครั้งนี้ด้วย อย่างไรก็ตามขออนุโมทนาบุญในการบวชครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ